คุณคิดว่า คณิตศาสตร์กับไสยศาสตร์ อะไรจะแม่นกว่ากันครับ นี่แก ฉันได้ยินข่าวมาว่าแถวขามเรียงเนี่ย มีเจ้าแม่คนหนึ่งอ่ะให้หวยดีมาก ถูกมา3 งวดติดแล้ว ฉันเนี่ยถูกมาตั้ง2 งวดแล้วนะ
ฮะ จริงไหมเนี่ย ทำไมมาบอกช้าจังนี่ฉันจะช็อตอยู่แล้วยังไม่ถึงกลางเดือนเลย
จะมาชงมาช้าอะไร ฉันจะมาชวนเธอนี่แหละเนี่ย จะกลางเดือนวันที่16แล้วเนี่ย ก็จะชวนเธอไปหาแม่หมอคนนี้เลย เขาบอกว่าเก่งมากเลยนะ ช่วยดูดวงช่วยดูอะไรอู้เก่งมาก
เนี่ยไปด้วยกันไหม
ไม่ไม่ไม่
เอ้าทำไม
ไม่ มึงพวกมึงจะไปเชื่อคนแม่หมอแบบนั้นเหรอสนเจิ้นนะ
ทำไม เอออยากเชื่อเนาะก็แบบ
ใช่
มึงบ้าปะ
เออ
มึงเอาเงินไปกินข้าวดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรครับเงินเยอะ
มึงช่วงเนี้ยมีแต่คนโดนหลอกเอาเงินไปตั้งเยอะเลยมีคนบอกว่าอะไรมีคนเข้าสิงตัวสั่นดิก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 อย่างนี้เลย
เออตัวสั่นดิกดิกดิกนี่แหละ
มึงบ้าปะ
ของจริงใช่ไหม
ใช่ คนไปเยอะมากเลยนะ
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ
แต่ลองไปสักครั้งดีกว่าไหม
เนี่ยทำไมจะไม่เชื่อเนี่ยดูดินี่มึงด
ไม่เชื่อเดี๋ยวกูก็ไม่ไปหรอกเดี๋ยวมึงก็โดนหลอกหรอกมึงก็โดนหลอกแบบเฮ่อย่างเงี้ย
ู เหรอโดนหลอกเหรอไม่หลอกหรอก
เออ ไม่โดนมึงเชื่อกูหน่อยกู
ไม่เชื่อ
ไปฟัง
ขอร้อง
ครับไป
มาจากไหนไป
กูไม่ไป
โอ้
ด้วยกัน
กูไม่ไป
เก็บโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
กู ไม่ไป กูไม่ไป มึงว่าเขาบ้าปะมึงป่วยไหม
วายวาย วายก่อน
อะไรวะ
มาทำอะไรกัน
มาขอหวยครับงวดนี้ออกอะไรครับแม่หมอ
ให้เขาเลยไหมลูก
มึงดูมึงว่าเขาบ้าปะ
ไม่บ้าหรอกเดี๋ยว
ป่วยปะน่ะมึงดู
มึ
สั่นอะไรก็ไม่รู้
งเดี๋ยวเขาก็
เนี่ย แบบเนี้ยทรงเนี้ยมาแน่งวดเนี้ย
ใช่เดี๋ยวแม่ก็ใบหวยเนี่ยมึงเห็นไหมเดี๋ยวใกล้ทำมือแล้ว
จริง
ว่าจะออกนะก็ออกนี่
ออกแน่ถูกแน่
ท่านกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ
มึงทำอะไร
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง
อะไรพวกมึง
ปิดเพลงปิดเพลง
บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้
จะออก
เนี่ย
ภายใน
แล้ว
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6 หลักค่ะ
พวกมึงซื้อคนละกี่บาทเนี่ย
อย่าเพิ่งพูด ถูกแน่
ขณะนี้
พวกมึงซื้อหมดคนละกี่บาทกูถาม
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่1งวดวันที่1
พวกนี้
มาแล้วมึงหวยจะออกแล้ว
กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
ไม่ถูกหรอกกูว่า
ฟังก่อน
<laughs>
558 700 558
ถูกไหมบอก
7
บอกแล้วต้องซื้อ
แล้วว่าถูก
ซื้อไม่ซื้อ
00 น่ะนะ
เออ
มึงเลขเหี้ยอะไร00
กุมภาพันธ์
ก็บอกแล้วว่า
ถูก
พุทธศักราช
ถูก
มึงซื้อหมดไม่มึงซื้อหมด
ได้กี่บาทซื้อกี่บาท
ไม่ใช่
คนละกี่บาท
โอ้ยซื้อหมดตั้ง50 บาท
ฉันซื้อหมด40 บาทเองแต่ก็ได้อยู่ก็ถือว่าถูกไง
เฮ้ย เห็นไหมกลางเดือนมีของกินแล้ว
พวกมึง
มีเงินซื้อ
พวกมึงซื้อน้อยเกินถ้าพวกมึงจะซื้อแบบเนี้ย
ของกินแล้ว
มึงต้องซื้อ100 คูณ 100เว้ยมึงถึงจะรวยใช่ปะล่ะ
ใช่แต่
อ้าว
แต่
ตอนนี้กูมีเงินแล้วไงตอนนี้ก็มีเงินแล้ว
ใช่ มีเงินแล้ว
เออร้อยคูณร้อยอะไรบาทละ 90 บาท
มันฟุกมันฟุกมันฟุกมึง00
โอ้ยฟุกอะไรทั้ง3 งวดใช่ไหมล่ะ
ใช่ ถูกต่อกันมา3 งวดแล้วตอนเนี้ย
เออ
9 9
อุ้ย
5 5 8 6 9
เห็นไหมกูบอกแล้วว่าถูก100%
จริงเดี๋ยวงวดหน้าเราไปขอที่เดิม
กูว่ามันฟุกมึงเลขบ้าอะไรออก00ยังไงก็ฟุกกูไม่เชื่อ
เออ จะมาส่งมาฟุกอะไร
เออไม่ฟู
เออ
มึงแต่ความจริงแล้วกูก็อยากถูกกับพวกมึงนะเดี๋ยวงวดหน้ากูซื้อด้วย
เออก็ เออ
อ่ะไหนมึงบอกว่าเจ้าแม่กูเป็นเจ้าแม่สนเจน
เออ
กูก็ไม่ได้จะซื้อตามเจ้าแม่มึงสักหน่อย
แล้วมึงจะซื้อตามอะไรอ่ะกูถามหน่อยอ่ะ
เออจะซื้อ เออนั่นดิ
มึงนักวิชาการระดับโลกอย่างกูมึงรอดูเลยกูจะไปรวบรวมสถิติมาสัก5 ปีแล้วมึงงวดหน้ามาเจอกันกูถูก
เออ
โอ
แน่
้
อีเจ้าแม่พีทาโกรัส
จริง
ก็อยู่แล้ว
เดี๋ยวรอดูเออ
รอดูแล้วกันเดี๋ยวเราไปเอาอีกเนาะเออถ้าไม่อยากไปด้วยไม่ต้องไปละ
ใช่ อืม
เออ
1 hour later.
มึงเจอกูแน่งวดนี้แหละ สองคนนั้นต้องเชื่อกู
เฮ้ยมึงวันนี้เรามีนัดกันนะวันนี้หวยออก
อีกแล้วเหรอ ที่เราไปขอเจ้าแม่มาเนาะ ถูกอีกแน่เฮ้ยเอ้า
เอ้าไปเรียนอะไรมา
โอ้ยไปเรียนอยู่ตึก RN นี่แหละไปเรียนไหนมา
เนี่ยกูก็จะไปเรียนอะไรเอ็นเหมือนกัน
เอ้าเหรอโอ้พักอยู่ใช่ไหมตอนนี้
อืม อืม
เดี๋ยวมานั่งลุ้นหวยกัน
เอ้ยวันนี้หวยออก
มึงซื้อเหรอวันนี้
ซื้อดิได้มาใหม่
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบ
มึง งวดนี้มึงซื้อปะ
ซื
แสงที่บรร้
อ
จริงเปล่
จุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน
เออมึงได้ซื้อปะ
าซื้อกูก็
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้า
ซื้อออก
ถูกแน่มึง
ชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกัน
รอดู
เราก็รอดูแล้วกัน
ทั้งหมด
ถูกเย
เออ ได้มาจากเจ้าแม่จงแน่
ฉันได้มาจากที่เดิมด้วย
ค่ะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
กูได้มาจากตัวกูเองค่ะ
เจ้าแม่พิทาโกรัสใหญ่
รางวัลที่หนึ่ง
รอดู
งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เลขที่ออก 8 4 7 3 7 7 8 4 7 3 7 7
ซื้อด้วยกันเหรอ
บอกแล้วว่ากูเก่งกูบอกแล้วเนี่ยเห็นไหมกูโชว์ความสามารถพวกมึงเห็นแล้วว่ากูถูกกูสามารถถูกได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปเชื่อแม่หมอสนใจเหมือนพวกมึง
2568
ถูกกี่งวดมึงถูกกี่งวดถามหน่อย
อ้าวงวดแรกแล้วก็งวดต่อไปมึงเจอกูแน่
ก็เพิ่งงวดแรกอาจจะฟุกก็ได้
โอ้ก็เพิ่งงวดแรกใช่
อ้าวงั้น
เอ
16 16 16หน้ากู
อ 16เดี๋ยวมาเจอกันอีก
เออได้ 16 หน้ากูเจอกัน
เจอกัน
เดี๋ยวเรามาขออีก
โอเคได้
เออเจอกัน
ได้ หลอกหรอกมึงแต่พวกมึงก็โดนหลอกแบบเท่อย่างเงี้ย
จะโดนดอกอะไร โดนดอก
ไม่เจอกัน